สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับกับรถใหม่เลยนะครับ ST-62 Version 2 Medium Tank นะที่ได้จาก Maneuver นะ Maneuver นะ Maneuver เป็นรถใหม่เลย ก็วันนี้มาชมกันซึ่งผู้เล่นก็คุณออฟนะครับมาถึงก็ซัดโฮลิไป 1 นัด นัดที่ 2 เด้ง อยู่ใน map ปารีสนะครับ เกิดทางฝั่งตะวันออก อยู่ห้อง tier 10ล้วน คุณออฟเข้ามาเล่นในเมืองฝั่งใต้ครับ มาล้มไม้แล้วก็ ยิงหลังพุ่มไม้ครับที่ล้มไว้ตรงนี้เห็น 113 autoload แบบ reverse 3 นัดนะครับโซเวียต ปืนค่อนข้างคมนะ อุปกรณ์ใส่มานัดแรกยิง 113 นะเด้ง อีกนัดหนึ่ง IS-7 ครับเข้าแล้วก็ไฟติดต้องรีบออกครับ อุปกรณ์ใส่มา 3 อย่างครับ ตัวเทอร์โบ พัดลมแล้วก็ปรับเสถียรเป็นม่วงหมดเลยนะคุมเป้าเอาความเร็วนะ แล้วก็พัดลมเพราะว่าอันนี้เป็น autoload แหมนัดนี้พยายามจะยิง 113 แต่ว่าเงียบนะ แต่ว่านัด 2 โดนแต่เจาะเกราะไม่เข้า ยังอยู่กับลูกทองครับลูกฮีทเจาะ 113 เข้าไป 321 ไฟไม่ติด คันนี้ค่อนข้างแม่นนะ เป็นโซเวียต autoload แบบ reverse ที่ค่อนข้างแม่น damage อาจจะไม่ได้หวือหวาต่อนัดนะ แต่ว่ามี โอ้โห ดีว่า blind เข้ามา โดน track ขาดอย่างเดียวนะ ไม่เสียเลือดแต่อย่างใด 113 นี่เขาทำดี side scrape อยู่ ยิงเข้าไปนัดนี้ก็ไม่เข้าครับ แล้วก็พยายาม blind มาเรื่อยๆประยะนะ นัดนี้เข้าครับ เอาลูกฮีทยิงเข้ามาเข้าเต็มๆ มี 13 ถึง 2 คันมาด้วยกันด้วยสำหรับฝั่งตรงข้าม DPM เขาดีด้วยนะ 113 ตรงนี้เห็นหัวของไลโน่อ้าว113ยื่นออกมาครับ1นัดเข้าไป2นัดเข้าไปครับ656มีลูกกระสุนให้ยิงเรื่อยๆอย่างนี้ก็ แจ๋วอยู่ครับ นี่ขนาดใส่ตัวปรับเสถียรแล้วก็ยังเป้าก็ยังกระจายเยอะอยู่นะ ปืนโซเวียต ไลโนโซลอนเต้นัดแรกเด้งครับอ่ะยิงนี่ดีกว่า MX 50B ก็ยิงง่ายกว่าเยอะเลย ยังอยู่ที่เดิมพยายามจะมาช่วยทางลายของ Heavy Tank นะ เฮ้ยอย่างคมมาจิกหัว113 2นัดเข้าไป นัดนี้ก็ยังได้อยู่ครับ ข้างป้อมครับ MX 50B ดีว่า ไม่เห็นนะ พยายามซัด113อยู่เพราะว่ายิงได้อยู่เนาะ จอลงมาก็ติดตันนิดหน่อยครับ ลูกฮีทนี่จะหมดแล้วนะเอามาเนี่ย แล้วก็ ลูกธรรมดาเหลือ10นัดลูกฮีทลูกทองนี่เหลือ20นัดนะ ด้วยความที่มันแบบซอยมันๆนะนัดนี้ไม่โดนครับ3นัดนี่ยิงแบบไม่ต้องเลี้ยงนะไม่ต้องเลี้ยง อีกนัดนึงแหมไม่ทันเพื่อนเพื่อนเก็บไปก่อน ยังมี113อยู่ครับ มีทางขวามี907ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ เข้ามาแปะตำแหน่งตรงนี้ทางซ้ายมีลีโอครับตรงนี้ ยิงข้างป้อมของ113เข้าไม่เอ่ยเด้งครับ ลีโอทางซ้ายมือออกมาอย่างนี้ก็ซัดเข้าไป317โอเคครับเพื่อนเก็บ113ด้านหน้าเราไป สกอร์ยังไม่ได้ทิ้งกันมากนะถึงแม้ว่าจะดันเข้ามาได้นะ6-5เท่านั้น แล้วตรงกลางก็ยังมี907อยู่ด้วย ตรงนี้เห็นไกลๆเป็น AX 50B 907ย้ายมาอยู่นี่ครับต่างคนต่างบล็อกได้อยู่907ก็โหลดเร็วอยู่ เราก็เน้นเข้าไปที่ตัวครับ320เขายิงเข้ามาแทร็กขาดเท่านั้น อีกสักนัดหนึ่ง304ลูกฮีทยังอยู่ครับ โอ้ไฟไหม้ด้วยเรียบร้อยครับ บล็อกได้ด้วยทำ side scrape ออกมาบล็อกได้ด้วย พริ้วจริงๆไลโนเซรอนเต้ตรงนี้มีลีโอด้วยทำ side scrape เหมือนเดิมออกมา snap 309 2 นัดเข้าไป644ลีโอยิงเข้ามาก็ โดน track ครับเหลืองๆโอ้โห เป็น medium ที่พริ้ว แล้วก็เด้งดีจริงๆนะ ไลโนเซอรอนเต้ครับหันป้อมไปทางอื่นก็ซัดเข้าไป344ด้านหลังมีโฮลิ3คุณออฟค่อยๆโยกออกมาแล้วก็1นัดเข้าไปโฮลิ2นัดเข้าไป625 damage สกอร์ก็ยังไม่ได้หนีครับ8-9นะ เหมือนว่าทางฝั่งเหนือนี่ฝั่งตรงข้ามจะได้เปรียบ แต่คุณออฟนี่จะได้เปรียบทางฝั่งใต้นะครับ ตอนนี้ก็ ทำท่าว่าจะโยกเข้ากลางเพื่อนเห็นวิกเกอร์นะ วิกเกอร์3-1นัดเข้าไปครับ2นัดโดนครับ687คุณออฟก็ต้องเข้ามาช่วยตรงกลางด้วย ไปไปมามา8-11ครับตอนนี้ แล้ว60 TP ถ้าไม่ถอยนี่ก็อาจจะโดนรวบได้ด้วยนะเพราะว่า60 TP นี่เหลือเลือดนิดเดียวตรงนี้ เห็น 50B ครับซัดไป2นัดครับ687ทำ damage ไม่น้อยเลยพริ้วไปพริ้วมานี่ ตอนนี้คุณออฟโหลดใหม่เป็นลูกปกติครับลูก APCR เพราะว่า ลูกฮีทเหลือแค่2นัดเท่านั้น คุณออฟวิ่งกลับมาช่วยเดฟที่ฐานครับ8-12โอ้โหแหม่ เพื่อนกำลังโดนครับ FV 4005คุณออฟบอกให้ถอย แล้วก็เจอกับวิกเกอร์3-1นัดเข้าไป2นัด save เพื่อนได้อยู่ครับ สวยๆครับวิ่งมาจังหวะดีมาก หันมามองซ้ายนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปหา WZ นะ บวกกันได้นะสำหรับ WZ เพราะว่าเรา auto load 3 นัด ซึ่งนัดสุดท้ายนี่โหลดเร็วสุดด้วยเขาเห็นก่อน ไม่เป็นไรครับ จี้เลยครับ จี้เข้าไปเลยครับ อยู่ไหนอ้าวอาร์ตี้ลงมาหลบได้อยู่ครับโดนมานิดนึงนะ130แม่ WZ ก็พลิ้วเหลือเกินนะ พลิ้วไปไหนแล้ว พลิ้วออกไวจริงๆคุณออฟบอกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ WZ แล้ว FV ออกไปก็โดนครับโอ้โหตอนนี้ก็เลย เหลือคุณออฟคนเดียวครับ ล้มไม้ตรงนี้ตั้งเดฟครับตรงนี้ โฮลิ3เหลือเลือดครึ่งหนึ่งนะไลโน่ก็ใกล้ตายแล้ว 50B ก็ใกล้ตายแต่ว่า ถ้ามาพร้อมกันทั้งหมดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะตอนนี้1-6ครับ คันแรกที่เห็นครับ WZ นี่แหละมากับโฮลิซะด้วย1นัดแล้วก็วิ่งหลบครับโอ้โหโดน 50B โดน WZ บล็อกไลโน่นะ อีกนัดเดียวสำหรับ WZ รอโหลดแล้วซัดเรียบร้อยครับอาร์ตี้ลงมา โดนมา64ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ แม่เก็บไป1คิว ตั้งปืนดักรอยิง AMX 50B ตรงนี้ มาแล้วครับ ยิงหลังพุ่มไป โอ้โหโฮลิมาไวมากครับโอ้น่าเสียดาย แม่โฮลิพุ่งเข้ามาไวจริงๆโอ้โหแต่ยิงไปไม่น้อยเลยนะ น่าเสียดายในเกมนี้นะโอ้โห โฮลิวิ่งมาไวมากโฮลิ3นะแต่ก็ยิงไปไม่น้อยครับในเกมนี้ก็เอ็มแตกครับได้ Ace Tanker มานะครับได้เหรียญพลซุ่มยิงรถถังนะ Tanker Sniper นะ High Caliber หรือว่าปืนลำกล้องใหญ่มาด้วยได้เงินมา130,000ครับประสบการณ์ 2,000 กับ 22 ยิงไปทั้งหมด 9,545 damage เลยนะ2 kill ค่าประสบการณ์ดิบ 825 ในทีมที่แพ้เนาะ ก็ยิงไป 42 นัดเข้าเป้า 37 เจาะเกราะ 30 นะครับ damage รวม 9,500 มี บล็อกไป 2,190 นะแล้วก็มี assist อีก 1,638 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 25,000 นะค่ากระสุนก็หนักหน่อย 140,000 เพราะว่าใช้ลูกคิดไปเยอะด้วยนะครับ ก็ติดลบงานนี้ 4 แต่ว่า พริ้วจริงๆ พริ้วจริงๆนะสำหรับคันนี้ มีลูกกระสุนให้ใช้ ตลอดแล้วก็ยัง ยิงแบบไม่ต้องเลี้ยง ยิงจนนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายที่โหลดเร็วที่สุดด้วยเกราะใช้งานได้ดีนะในเกมนี้คุณออฟก็ เอามาให้ได้ดูกันนะครับยิงไปถึง 9,500 โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะเล่นกันมันๆเลยนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณออฟด้วยนะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ